จากคอมเมนต์นี้ครับผมแผน Manager ซีซั่นใหม่หน่อยเพิ่งขึ้นมาสดๆร้อนเลยเพื่อน อันดับที่ สี่สิบเก้า ของเซิร์ฟ rank ดำเรียบร้อยแล้วครับ Manager สองพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด แต้ม ถามว่าแผนนี้ชนะรัวไหมมาดูแล้วกัน อ่าบันทึกการแข่งโอ้โห ชนะ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ชนะ เสมอแพ้ หนึ่ง ตา แพ้ สอง ตา แพ้ สาม ตา ชนะชนะ แพ้ สี่ ตา แพ้ ห้า ตา เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ผมเล่นอ่าหนึ่งหนึ่งนะครับเพื่อน โอ้โห ก็ชนะรัวๆนะเว้ย เอาเรื่องจัด ซีซั่นนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นแผนใหม่นะเพื่อน ส่วนเป็นแผนใครผมไม่รู้ผมก๊อป top เซิร์ฟมาอ่าก๊อปมาหลายคนมาก ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน ประมาณนี้แผนหน้าตาประมาณนี้เพื่อน คือแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก็ผมเปลี่ยน full เป็น full อินเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน ตอนนี้ไม่เปลี่ยน full ทำ full เพิ่มมาดริดยังอยู่เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมเลย เน้นปีเน้นตัวสองเท้านะเพื่อน อันนี้สองเท้าสองเท้า ถ้าไม่สองเท้าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าหลุยส์ฟิโก้ผมก็ขวาห้าซ้ายสี่ฮาคาสองเท้า มาทิวสองเท้า ชากิลี่ซ้ายห้าขวาสี่ถ้าสองเท้าคือมันจะยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวา มันทำให้มีโอกาสเข้าโกลมากยิ่งขึ้น ส่วนโค้ชนักเตะมันดูกันหน่อยละกัน เหมือนเดิมเพื่อน คือตั้งแต่ตั้งแต่หน้าเป้าจนถึงอ่ะกลางรับอ่ะ ต้องใส่ยิงไกลให้เยอะๆเลยนะผมยิงไกลกับกระทิง ส่วนไอ้ที่อยู่หน้าโกฝั่งตรงข้ามใกล้ๆอ่ะคือใส่เป็นหนึ่งหนึ่งกับโกหรือไม่ก็เป็นอ่านั่งสมาธินะครับก็คือช่วยในการส่งบอลแล้วก็ยิงประตูในกรอบเขตโทษได้ดีขึ้นครับผมกองหลังก็จะเป็นพวกอ่างูกระทิงนาฬิกาแหละครับประมาณนี้นาฬิกาคือหลังจากเราเสียบอลแล้วมันจะกลับไปยืนตำแหน่งเดิมของมันนะครับเพื่อทำให้แบบสมมติแบ็คเติมขึ้นมา แล้วเสียบอลมันก็กลับไปยืนอ่ากองหลังเหมือนเดิมประมาณนี้ โกก็การลูกยิงไกลนะครับเพื่อนแล้วก็ไอ้มือสายฟ้าคือตอบสนองเมื่อคู่แข่งทำการยิงประตู แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าความเร็วในการตอบสนองได้ดียิ่งขึ้นครับผมใครอยากก๊อปเข้ามาที่ชื่อ CHATMONG นะเพื่อนแฟนตาซีนะครับผมแล้วก็ เอ หนึ่ง นะเว้ยนี่นะมานาเมเนนี่นะเพื่อนแผนนี้เลยแล้วก็กด Copy เอาไว้แผนที่เราจะเล่นสมมติเป็น เอ หนึ่ง เหมือนกันแล้วกด Copy ปั๊บแล้วก็กลยุทธ์ทีม เอ หนึ่ง Copy แล้วก็เอาไว้แผนที่เราจะเล่นเหมือนกัน เท่านี้เพื่อนๆก็จะขึ้น rank Super Champion หรือ rank ดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูดิโอ้โหเหมาหมดครับผม Manager